สวัสดีครับ สู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนครับ พบพ้อกับช่องบ่าวแอ๊ดใจฝนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พามาชมเบิ่งงัวครับ นี่ครับ งัวสามตัวนี่ครับ เพิ่นสิปล่อยครับ งัวนี่อยู่บ้านนาวา อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นใต้คลิปไว้ให้ครับ จั่งใดก็โทรมาสอบถามเบิ่งว่าต่อรองกันได้ครับ ในราคาเบาๆ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งกัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งชมเบิ่งงัวใกล้ๆครับ ว่าสิงามปานใด พอซื้อหน้ารุ่น หรือพอซื้อเอาไปกินหญ้าอยู่เฮือนบ่ อยู่นา ไปเบิ่งนำกันครับ ไปครับพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งนำกันใกล้ๆครับ เอาตัวนี้ก่อนหมู่เลยครับ เอาตัวนี้เป็นแม่สาวเนาะ
แม่นครับ
แม่สาวนี่อายุได้จักปีแล้ว
เดือนครับ
18 เดือน เพิ่นว่า 18 เดือนครับ ตัวนี้ครับ รอผสม เพิ่นเปิดไว้ในราคา 20,000 ฮะ
26,500 ครับ
26,500 ครับ ตัวนี้
สวย
ตัวนี้ครับ แดงๆเลยครับพี่น้อง ขาทุกขาถอนบ่มีเนาะ
ครับ ประกันให้กันครับ
งัวสาวครับ 18 เดือน พร้อมผสมครับพี่น้อง เครื่องดำ เครื่องดำครับ กกหางใหญ่ครับ แดงๆเลยครับพี่น้อง กินหญ้า โอ้ อายุ 18 เดือนครับ เปิดไว้ในราคา 26,500 จั่งใดโทรมาสอบถามนำบ่าวตึงก็ได้ครับ นำบ่าวแอ๊ดก็ได้ ติดต่อมาครับ สอบถามเบิ่ง ต่อรอง ส่งไก่ส่งไก่ก็ว่ากันไปครับ นี่ครับ เป็นแม่สาวครับพี่น้อง นี่ครับ กินหญ้าดีครับพี่น้อง เป็นแม่สาว สาวสดๆซิ่งๆเลยครับ บ่ทันเคยมีท้อง ตุ่มกะมีอยู่บ่
เป็นแล้วครับ หายแล้ว
อ๋อ ผ่านแล้วครับพี่น้อง เป็นแล้ว ผ่านแล้ว แต่ว่าเป็นบ่เป็นหลายเนาะ เป็นเบาๆครับพี่น้อง
วัคซีนแล้วเรียบร้อยครับ
ฉีดวัคซีนเรียบร้อย อ๋อ นี่ครับ เบิ่งเครื่อง เบิ่งนมครับ เนาะ อ่ะ 26,500 โทรมาสอบถามต่อรองได้ครับ อ่ะ มาเบิ่งโคมนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้เปิดสามโตเลยครับ รวดเดียวเลยมื้อนี้ นี่ครับ เป็นงัวบ้านๆครับพี่น้อง เป็นงัวบ้านๆ บ้านๆอีหลีครับ โอ้ ลืมบอกความสูงตัวนี้ สูงประมาณ 140 140 บวกครับ โอ้ 120 บ่ ประมาณ 120 ครับ บ่าวแอ๊ดเบิ่งผิด ประมาณ120บวก บ่เกินนี้ครับบ่เกิน30ครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับงัวบ้านๆงัวลาดบ้านบ้านๆครับโคมนี่
สูง110
เปิดไว้ในราคา โคมนี่เปิดไว้ในราคา 30,000 ครับ เปิดไว้30ครับตัวนี้ โทรมาต่อรองได้ครับ ความสูงประมาณ
110
110บวกครับ
15
ประมาณ115เนาะ ลูกเพื่อนนี่ได้3 เดือนเก็บ4 เดือนครับ เป็นลูกตัวที่2นะครับนี่ เป็นลูกตัวที่2เนาะ เป็นลูกตัวที่2ครับ ผู้ใดอยากได้ไปกินหญ้าอยู่เฮียนอยู่ซ่านกะ โทรมาสอบถามเมืองได้ครับ นี่ครับ เพิ่นส่งลูกดีนะครับนั่นเนี่ย แดงๆเลยครับลูกตัวแม่ครับพี่น้อง อันนี้ขาทกขาถอนบ่มีเนาะ อ้าวคือยางแท้วิ่งเด้อเว้ยห่วย อย่าวิ่งโอ้อย่ายางหลายติล่ะ นี่ครับเบิ่ง นี่ครับเบิ่งไกลๆกันครับ เป็นงัวบ้านๆครับ เปิดไว้ในราคา 30,000 ครับหรือ30นี่ครับ จังใดก็โทรมาสอบถามเบิ่งกันได้ครับ ต่อรองได้ ถือแพงก็ว่ากันไปครับไกลๆกะปรึกษากันอีกเที่ยนึง ครับ งัวอยู่บ้าน นาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ โทรมาสอบถามได้ครับอันนี้ท้องยังว่าง แม่นี่เนาะ ท้องยังว่างครับเพราะว่าลูกอะหัวตะได โอ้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 มันคือตื่นแท้โอ้ ลูกอะหัวตะไดประมาณ3 ถึง 4 เดือนครับ อยู่ประมาณนี้ นี่ครับ ปล่อยเบิดทั้ง3ตัวนี้ครับพี่น้อง ปล่อยเบิดเลยแม่สาวนี่ 26,500 งัวโคมนั่น ปล่อย 30,000 ครับ ครับ เป็นงัวบ้านๆเนาะเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้อง เบิ่งรายละเอียด ผิดพลาดตรงใดก็ขออภัยครับ โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้อง ครับ แต่ว่าแม่นงัวกี่ก็บ่แม่น งัวกระโดนก็บ่แม่น มันงัวบ้านๆนี่แหละครับเอ้า เอาง่ายๆ <laughs> ครับ <laughs> แต่ว่าเป็นแต่กินหญ้าดีเด้เนาะ งัวแนวนี้ เป็นแต่บ่หิหญ้า กินได้เบิด เอาครับผม สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับ จังใดก็โทรมาสอบถามมึงครับ ขอบบุญขอบคุณเข้ามาติดตาม รับชมรับเชียร์ครับผม ขอบคุณ สวัสดีครับ